มาดูแล้ว Day One กับ The Fantastic Four ที่โรงภาพยนตร์ Zigma Cinestadium พิเศษสมาชิก SF Plus ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ ทุกที่นั่งรับทันทีมินิโปสเตอร์จำนวน1ใบ
หนังที่มาเวลได้สร้างจักรวาล 828 สร้างความแตกต่างจากหนังที่ผ่านมา ภาพสวยอลังการ ชอบความชุดเครื่องมือ หรือของตกแต่งในเนื้อเรื่อง มันดูน่าสนใจดี เรื่องนี้บอกเลย ว่ายังไงก็ต้องมาดูที่โรงภาพยนตร์ จะได้รู้ว่าความอลังการมันมีอยู่จริงๆ ตัวละครนำแสดงดีมากทั้ง 4 คน
บอกเลยเบาะกว้างนั่งสบาย จอใหญ่ Giant Screen ไปอีก ระบบเสียงก็กระหึ่มด้วย Dolby Atmos ระบบภาพคมชัดด้วย Digital Cinema 4K จ่ายเพิ่มจากราคาปกติแค่ 20 บาท ก็ได้ดูโรง Zigma Cinestadium กันแล้วครับ
หนังเข้าแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ใครยังไม่ได้มาดูก็ต้องรีบมาดูกันแล้วนะครับ